สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะเดี๋ยวฟังจะ ทำไข่เจียวนะคะแล้วก็แบ่งไปให้ยายย้อยด้วยนะคะ นี่ แบ่งไปให้ยายย้อยกินข้าวกับน้องต้นอ้อไม่มีอะไรนะคะ
มีน้ำพริก
FC ใครเอาน้ำแข็งไหมไม่เอาใช่ไหม
นู้นลงตู้
นี่ครับ
ตู้โน้น
เอาต้นปลอด
อะไรนะ
ได้สอบมืดหรือเปล่าครับ
นู้นมันอยู่ตู้นู้น
สอบที่หนีก็มีได้ไหม
ตู้นี้ยัง
ยังอยู่ครับ
ตู้โน้นหมดแล้วดูที่แม่นี่เขาจะลงไหม
เดี๋ยวเราเจียวไข่กินข้าวป้าที่บ้านไม่ต้องรอแล้ว ไม่ต้องรำแล้ว
สามมนแกพร้อมตอนไหนแกตอนนั้นแล้ว
ทำตอนเย็นก็ได้แล้วแต่ นี่นะคะเดี๋ยวเราเจียวไข่ทานข้าวกันนะคะ พอเราทำให้ยายย้อยแล้วนะคะคงจะมีแค่ไข่เจียวนะคะ เมื่อกี้หนูไม่ได้ใส่น้ำปลานะหนูกลัวเค็ม ไม่มีผักจิ้มน้ำพริกเนาะ
เมื่อวานป้ามาขายมีผักเลย
ซื้อสองมัดก็แบ่งกันกินแล้วเมื่อวานนี้ หนูก็ไม่เห็นเหรอหนูแบ่งคนนั้นคนนี้กิน แบ่งแม่คำใส ก็กินกัน แล้วก็กินลูกชิ้นกันเห็นบอก
สาม
ทีนี้หนูหิวข้าวแต่เช้า
สามลูกจ้า จะทอดไข่
นี่นะคะ FC เดี๋ยวเราจะเจียวไข่นะคะ
น้ำพริก โอ๊ย น้ำพริก เพราะลูกสาวกับแม่มาเยือน ด้วย
กระทะนี้มันบางเนาะป้าไทยบ้านเนาะ
ป้าที่บ้านไม่ชอบใช้ป้าชอบใช้รุ่นใหญ่
มันบางแล้วมันไหม้อ่ะ
ป้าที่บ้านชอบรุ่นใหญ่
ค่ะเดี๋ยวค่อยมากินข้าว แช่อันนี้ไว้ทำไมเนี่ย นี่นะคะ FC นะคะเดี๋ยวเราเอาไข่เจียวนะคะไปให้ยายย้อยนะคะยายย้อยจะได้กินข้าวเช้านะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันนะคะเดี๋ยวมาป้าที่บ้านฝากกระเป๋าแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวมาถือไข่เจียวไปให้ยายย้อยก่อน มีข้าวเหนียวเยอะไหม
นี่มันเขาอุ่นอยู่
โอ้กำลังอุ่น
เดี๋ยวค่อยไปพร้อมข้าวเหนียวก็ได้
เดี๋ยวป้าไทยบ้านเอาไปให้ อ่ะ เดี๋ยวเรา เอาไปให้แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวข้าวเหนียวจะตามมานะคะเนาะวันนี้ไม่มีกับข้าวอะไรนะคะไข่เจียวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปบ้านแอดชิดนะคะ เราเอาไข่เจียวไปให้ยายย้อยนะคะ เดี๋ยวน้องต้นอ้อตื่นมาคงจะหิวข้าวนะคะ เนาะเรามีอะไรเราก็ทำให้ก่อนนะคะ ไข่เจียว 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 ลุงจิม ไข่เจียวเอาไปให้ยายย้อยกินข้าว แอดชิด มีไข่เจียว
ครับ
ข้าวเหนียวเดี๋ยวป้าไทยบ้านเอาตามมา
โอ้ครับ
โอ้เอาไปให้ยายย้อยหน่อย
แมน
ยายย่อย
ไหนยายย้อย
อู้ยายย่อยอยู่หน้าบ้านครับผมเอิ้นห้อง
ฮะ
แต่ทางนี้
ใส่แล้ว
อยู่ไหน
มันมีทางยาง
อยู่
หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านเหรอ
ครับผม
ทางนี้มันมีหมองยางเดี๋ยวเจ้าสิตกไปข้างล่าง
โอ้
ห้องแห้งๆเด้อ
ฮะ
ห้องแห้งๆ
ยายย้อย
เออสั่นละ
<laughs> เขาบอกว่าเว้าดังๆ แม่ อ่ะน้องต้นอ้อเอาไข่เจียวลูก ไข่เจียวนะคะ เดี๋ยวกินข้าวนะคะ
ยิงบ่แม่นเด้
นี่นะคะ เดี๋ยวข้าวเหนียวตามมา เดี๋ยวข้าวเหนียวตามมานะคะแม่ ค่ะ อ่ะ
ได้ไป
แล้ว
ข้าวเหนียวกำลังตามมา
เดี๋ยวข้าวเหนียวตามมา
ตอนนี้
เอาไข่เจียวมาก่อน
ไข่เจียวมาก่อนนะคะ
นี่นะคะแอดชิดก็
อันนี้จักสีรอดหรือจักสีย่างได้ต้นนี่เด้อ
หลอดอยู่แล้วนะมันนั่น
อ่ะนี่นะคะแอดชิดก็
ว่ามันเหี่ยวหรอแม่ยายมันเหี่ยวคือเจ้าหรอแม่
โอ้ยเงาคือยายกับบ่เป็นหยัง
ขุดนะคะขุดหลังบ้านนะคะ ขุดหลังบ้านนะ
เดี๋ยวเจ้า
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ TP Coffee TP Skin ครีมบำรุงผิวหน้าเซรั่มบำรุงผิวหน้าเจลล้างหน้า ซีบัคทอนพลัสเบต้ากูแคนนะคะ เสื้อปลูกปริจิตสวยๆ งามๆนะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ สวัสดีนะคะ นิกกี้ นิกกี้ นิกกี้นอนนะคะ อาลุงจิม